ดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส ฟรีไฟ หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส ฟรีไฟ นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลยการันตีนะครับได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ไอ ดี ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ
เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกระเดน่าฟีฟายที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมและช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z A K บัตรฟักเกอร์เก้าพี่แน่คุณดิวเดิม อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยในส่วนของกิจกรรมตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับแล้วค่อยมาดูกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่มีในเกมในวันนี้กันนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้ให้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองรวมไปถึงโค้ดหน้าสัปดาห์นี้เดี๋ยวพี่จะแจกในวันพรุ่งนี้นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งรอกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมมาสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันเลยนะครับผมนี่เข้ามาที่หน้ากิจกรรมประกาศเลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเอ้ยไม่ใช่ว่ะทุกคนนี่มันอยู่อันกลางนะเออลืมไปฟรีไฟอ่าโปลีกซีซั่นสาม quiz นั่นเองนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับมีน้องๆถามเข้ามานะครับอ่าเดี๋ยวพี่ขอพูดก่อนละกันสักนิดหนึ่งจะได้ไม่เสียเวลา มีน้องๆถามเข้ามาเมื่อเข้าเมื่อตอนเช้าบอกว่าพี่ผมตอบถูกแปดคะแนนทำไมมันเป็นศูนย์มันเหลือศูนย์ก็บอกก่อนเลยนะครับว่าทุกๆวันจันทร์ตอนเช้ามันจะมีการอัปเดตนะครับคะแนนก็ยังจะแบบมันจะเป็นศูนย์ทุกคนเลยรวมไปถึงตัวพี่ไม่ต้องตกใจพอช่วงบ่ายๆปุ๊บมันก็อัปเดตเสร็จมันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าเวลาการตรวจสอบนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเวลาแบบมันกำลังเอ่อเขาเรียกอะไรปรับปรุงนะครับก็คือตอนเราคลิกเข้าไปเนี่ยตรงนี้นะครับจะไม่มีเลข ยู ไอ ดี ถ้ามันไม่มีเลข ยู ไอ ดี แสดงว่าตอนนั้นกำลังปิดปรับปรุงนั่นเองนะครับจำตรงนี้ไว้เลยนะแต่ถ้ามันมีเนี่ยก็คือมันแบบปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวน้องๆจะด่าได้นะครับถ้าใครอยากให้น้องอ่ะถ้าใครอยากให้พี่ทำ อี พี ต่อๆไปนะครับต่อไปน่าจะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะ อี พี ที่เท่าไหร่น้องๆ อี พี ที่หกเนาะต่อไปก็เป็น อี พี ที่หกนะครับผมก็คอมเมนต์เลขหกมาคอมเมนต์เลขหกกันมานะครับถ้าอยากให้พี่ทำอีกนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย quiz ประจำสัปดาห์วันที่สิบสองตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมนะครับผมมาคำถามแรกนะครับข้อที่หนึ่งนะครับทีมใดคว้า Booyah นะครับผมได้ถึงสองครั้งจากการแข่งขัน Day สิบเอ็ดหรือว่าวันที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมมามีทีมอะไรบ้างครับสำหรับทีมแรกครับโมจิวาลิลานะครับโมจิวาลิลาแล้วก็ ซี จี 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 นะครับป๊อปเบคอนทีมนะครับผมแล้วก็ อ่า Freedom พี ซี นะครับผมทั้งสี่อ่าสี่อ่าสี่ choice นี้คำตอบคือโมจิวานิลานะครับผมเพราะว่าทีมนี้นะครับได้คว้า Booyah ได้ถึงสองครั้งในวันที่สิบเอ็ดนั่นเองนี่คำตอบข้อแรกนะครับ Booyah โมจิวานิลาเออคลิกเข้าไปนะครับนี่ยืนยันคำตอบเป็นคำสุดท้าย จ้าถูกเลยเป็นไงเย็ดเคอ่าข้อแรกถูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาสำหรับข้อที่สองนะครับต่อกันเลยต่อกันเลยดีกว่าสำหรับข้อที่สองนะข้อที่สองนะครับคำถามข้อที่สองทับสองนะครับจากตาราง total score อ่ะของวันที่สิบสามนะครับทีมใดนะครับ อ่าทีม เค โอ จี นะครับผมเก็บคะแนนรวมไปได้ทั้งหมดกี่คะแนนอ่าจากตาราง total score นะครับของวันที่สิบสามทีม เค โอ จี เนี่ยเก็บคะแนนรวมไปได้ทั้งหมดกี่คะแนนอ่ะคำตอบก็คือแปดร้อยสามคะแนนนะครับแปดร้อยสามคะแนนก็คือหนึ่ง หนึ่งเหมือนกันหนึ่งอ่าข้อแรกก็ตอบหนึ่งข้อสองก็ตอบหนึ่งนั่นเองนะครับแปดร้อยสามคะแนนอ่ะกดไปยืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายครับยืนยันเรียบร้อยครับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตอบคำถามประจำสัปดาห์ อี พี ที่ห้านะครับผมบอกก่อนว่า อี พี ที่ห้านะครับสำหรับน้องๆถามมาว่าพี่ผมตอนนี้ผมตอบผิดขนาดนี้ผมตอบถูกขนาดนี้ผมมีสิทธิ์ที่จะได้ในส่วนของ skin ลูกซอง เอ็ม ศูนย์ อ่า เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือเปล่าอ่ะก็บอกก่อนนะครับผมก็สัปดาห์ที่ห้าแล้วนะครับมันมีทั้งหมดแปดสัปดาห์แปดสัปดาห์นะครับฟังดีๆมีทั้งหมดแปดสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละสองข้อรวมไปทั้งหมดสิบหกข้อนะครับสิบหกข้อเราก็คือผิดได้สองข้อตอนนี้เอาง่ายๆถ้าคะแนนตรงนี้ใครที่น้อยกว่าแปดนะครับผมบอกก่อนว่าน้อยกว่าแปดนะครับจะไม่ได้ในส่วนของ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับจะไม่ได้ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับแต่จะได้ในส่วนของชุดนี่เลยคาบงคาบอยกระโปรงกระเป๋านะครับกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับแต่ถ้าใครตรงนี้ถึงแปดนะครับบอกเลยว่าได้นะครับผมอ่ะคือได้อย่างแน่นอนอ่ะดูคะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าตอบแล้วสำหรับวันนี้ใครที่น้อยกว่าแปดก็คือไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกแค่สามสัปดาห์เท่านั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับจบไปสำหรับข้อสงสัยของใครหลายๆคนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมสักนิดนึงว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรมามั่งนะครับนี่เลยอะไรเนี่ยเมื่อความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นนะครับกิจกรรมนี้เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับนี่มันจะมีการปลดล็อกเป็นชั้นๆเลยนะครับผมอ่ะเลเวลหนึ่ง สี่สิบเก้าเพชรนะครับเลเวลสองนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเลเวลสาม สามร้อยเก้าสิบเก้าเลเวลสี่ ห้าร้อย อ่าห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับในนี้ก็จะมีชุดอ๋อน่าจะไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับอุ้ยเท่อยู่นะเป็นชุดสูทสีขาวเลยนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกอันนี้ก็อ่าเซียนซ่าบูย่านะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับแล้วก็อ๋อนี่เลยอ่ากิจกรรมสายฟรีนะครับจูงน้องท่องสมรภูมิพาน้องเดินเล่นนะครับอ่าหนึ่งแสนกิโลรับ skin นะครับในส่วนนี้ก็คือต้องพาเจ้าหมีน้อยแล้วก็เมทัลลักกี้นะครับเดินในคู่หูสัตว์เลี้ยงนะหนึ่งแสนกิโลรับไปเลยสอง skin ฟรีๆถาวรนะเย็ดเข้โคตรเฟี้ยวอ่าบอกก่อนเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับประมาณนี้เลยอ่ะโอเคในส่วนนี้จบไปครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่พี่ได้ของมาล่าสุดถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าวันนี้ เราก็มีสินค้า ไอ ที มารีวิวกันอีกแล้วนะครับรวมไปถึงนะครับบอกก่อนคุณภาพหูฟังนะครับผมราคาหลักร้อยนะแต่คุณภาพหลักล้านนะครับคุ้มเกินราคาจริงๆถ้าอยากรู้ยี่ห้ออะไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยสั่นกระดิ่งกดไลค์คลิปนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย นี่เลยนะครับก็ส่งมาจากฟากฟ้าเลยนะครับก็มีทั้งหมดนะครับสามชิ้นด้วยกันเดี๋ยวเราจะให้ดูชิ้นแรกก่อนนะครับที่มานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าเจ้าตัวขาตั้งหูฟังนะครับผมมีด้วยกันสามสีนะสีดำอ่าสีดำสีน้ำเงินสีแดงนะครับแบบขาตั้งเก๋ๆเลยนะครับแบบสไตล์เกมเมอร์นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าในนี้สีอะไรแต่เราค่อยมาดูกันนะครับผมอ่ะในส่วนต่อไปนะครับก็มีในส่วนของเจ้านี่ด้วยนะครับในส่วนของแผ่นรองเมาส์นะครับของยี่ห้อโอนิกุมะนะครับเห็นไหมโคตรใหญ่เลยนะครับผมนี่แบบใหญ่กว่าคีย์บอร์ดนะครับสำหรับแผ่นจริงนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับยี่ห้ออ่าโอนิกุมะ เอ็ม พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูความใหญ่ของมันนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับสำหรับแผ่นรองเมาส์นะครับผมนี่โอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับปิดกล้องเต็มเลยนะครับนี่เห็นไหมใหญ่จริงๆนะครับสำหรับแผ่นรองเมาส์นะครับและที่สำคัญลักษณะแบบดีมากนุ่มมากนะครับผมรับรองไม่ลื่นแน่นอนแบบติดหัวติดหัวบอกเลยยิงนี่ติดหัวเลยนะครับอ่ะรวมไปถึงนี่ไฮไลท์เด็ดเลยนะครับสำหรับเจ้าอ่าหูฟังใหม่นะครับอูนิกุมะอ่ายี่ห้อโอนิกุมะนะครับ เค ยี่สิบ นะครับผมนี่เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมราคาหลักร้อยนะสำหรับข้อมูลนะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้รวมไปถึงนะครับแฟนพงแฟนเพจเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอนิกุมะ เค ยี่สิบ ตัวจริงจะเท่ขนาดไหนนะครับบอกก่อนว่าพี่เอาออกมาใช้แล้วนะครับผมว่าไม่ใช่ว่าแบบเอออันนี้มีแค่กล่องนะครับของจริงเอามาใช้แล้วเออเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เลยนะครับในส่วนของหูฟัง เค ยี่สิบ นะครับน้องๆโห สวยปะละอ่าเป็นไงกันบ้างครับนี่มีลายด้วยนะครับคล้ายๆกับลาย The Rapper Hip Hop นะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าจะมี skin รูปไม้ด้วยนะครับรูปเทปนะแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพไปดูแล้วก็ไปดูกันในเพจนะนี่เห็นไหมลายค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับรวมไปถึงนะครับตรงนี้นะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับถ้าอยากรู้ว่าสวยขนาดไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่านี่เลยนะครับสำหรับเจ้าไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้นะครับก็มีคำว่าโอนิกุมะนะครับแล้วก็มีเส้นตรงลงมาเห็นไหมค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับรวมไปถึงนะครับเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับน้องๆคงจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่มันใช้กับโทรศัพท์ได้หรือเปล่าบอกก่อนนะครับว่ามันใช้กับโทรศัพท์ได้นะครับผมอ่ะแต่มันอาจจะไม่มีไฟนะถ้าใช้กับโทรศัพท์เพราะว่ามันต้องต่ออ่าในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี เพื่อเอาไฟไปเลี้ยงไฟตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเอาไปใส่กับโทรศัพท์ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าใช้ได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากเอาไปใช้กับคอมเขาแถมสายอะแดปเตอร์แปลงมาให้ด้วยนะครับนี่ในส่วนของสายแปลงนะครับผมนี่อ่าใส่อ่าใส่หนึ่งออกสองนะครับผมก็แยกนะเป็นอ่าสายไมค์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สายหูฟังตัวหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ถ้าสำหรับโทรศัพท์ไม่ต้องใช้อ่าในส่วนของตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็สามารถเสียบตรงได้เลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับในนี้นะครับก็มีฟังก์ชันด้วยนะครับสามารถกดเปิดปิดในส่วนของไฟได้นะครับรวมไปถึงนี่นี่ตัวนี้นะครับเปิดปิดเนาะแล้วก็ ปรับเพิ่มเสียง volume นะครับเร่งเบาดังได้นะครับรวมไปถึงเจ้าหูฟังตัวนี้นะไม่ใช่ว่าลายสวยอย่างเดียวนะครับคุณสมบัติไมค์เขานะเห็นไหมถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บได้นะครับแต่ถ้าแบบจะใช้ก็พับลงมาและที่สำคัญหักงอได้นะครับหักงอได้นะหักงอได้พอสมควรเลยนะครับผมบอกเลยสำหรับสายเกมเมอร์หัวร้อนไม่ต้องกลัวพังเลยนะครับสำหรับโอนิกุมะตัวนี้นะครับและที่สำคัญนี่ทางด้านข้างนะครับสำหรับอ๋อบางคนที่ศีรษะใหญ่หรือว่าศีรษะเล็กนะครับบอกเลยว่าปรับได้หลายระดับมากๆเลยนะครับเป็นคล้ายๆล็อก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 นะอ่าและที่สำคัญอ่าตัว soft เสียงตัวนี้นะครับผมก็บอกเลยพี่ลองเปิดเพลงนะแบบเบสดีมากอ่าและที่สำคัญแยกหูนะเขาเรียกว่าอะไรแยกฝีอ่าฝีเท้าซ้ายขวาได้เลยนะครับบอกเลยว่าเอาศัตรูมาข้างไหนรู้แน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้นะแล้วแบบโอ้โหเปิดเพลงโคตรเพราะเลยนะครับมันนุ่มนะมันนุ่มนวลแล้วก็ใส่แล้วเนี่ยจะไม่เจ็บหูเลยนะครับเพราะว่า soft ตัวนี้นะคล้ายๆแบบฟองน้ำนะครับค่อนข้างจะคุณสมบัติดีเลยนะครับผมสำหรับราคาแค่หลักร้อยเองนะครับผมสำหรับโอนิกุมะ เค ยี่สิบ ตัวนี้นะครับพี่ก็อยากจะบอกว่าฝากให้น้องๆนะครับผมถ้าใครอยากได้หูฟังดีๆราคาถูกๆนะครับผมก็นี่เลยใต้ล่างคลิปนะครับผมพี่จะทิ้งไว้ให้ที่ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ละกันเป็นสำหรับแฟนเพจอากูนิกุมะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจัดโปรด้วยนะครับลองไปดูกันเพราะว่าราคาหลักร้อยจริงๆนะครับผมไม่กี่ร้อยเองนะครับก็คุ้มมากนะสำหรับพี่มีประมาณเกือบสามตัวแล้วนะครับที่พี่ใช้ของโอนิกุมะมานั่นเองนะครับ